สวัสดีครับผมไวพจน์ ชาแนล สวัสดีตอนเช้าๆครับผม กรีดยางป่า251ครับ ได้จกตัวพี่น้อง สามมีด มันหนาต่ำครับ มันเลย ออก จากน้อยหนึ่ง251หน้าต่ำ ยาง251 ไล่มีดด้วยนะครับ มีดที่สี่ สามมีด เต็มโป๊ะหนาต่ำ ต้นใหญ่ด้วยนี่ จวดจวดจวด จกจกจก ได้จกแล้วสามมีด ตัวนี้เด้ จกหรือเปล่า จกเอาก้นมันครับ สวยอยู่เด่น สวยสวย มันแจ้งแล้ว วันนี้บรรยากาศดีฝนไม่ตก พี่น้อง คู่มือตก วันนี้บรรยากาศดีดี ฝนเศร้าให้กรีดยาง หน้าต่ำ ต้นยางก้นสวยเลยเนี่ย ซึมยืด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 แล่นเต็มร่องมา หน่อยตูบตูบตูบ โจกหน้าต่ำพี่น้อง เฉพาะ251เนี่ยตัวอื่นก็บ่ว่าปานใด หน้าต่ำ เอาพี่น้อง กรีดยางป่า251กับประมาณนี้ครับผม ฝากช่องนะครับ ไวพจน์ ชาแนล ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ในเด้อครับเด้อขอบคุณครับ สวัสดีครับผม